เฮ้ยไม่ต้องกลัวที่นี่มีแต่ลื้อไม่มี
ใช้สวรรค์ไปไหนอะ
ไม่มีอ้วก อืม
หนูนะจ๊ะ
นี่มันจะเย็นปกติอ่าไอ้ละ
ยังไม่เคยเรียนไง
ฮะอ๋อเอออย่างว่าแหละ
ยังไม่เคยเรียน
เออ
ก็ไม่เคยแกะก็ไม่กล้าแกะอ้าวไม่กล้าแกะ
ไม่กล้าแกะอีกเออ
ใช่ให้ให้ได้เห็นสักครั้งนึง
ปิดล็อก
อ้าวข้าง
อาจารย์มาหนูแกะใช่ไหม
อ่า
หรือจะพัง
มันไม่พังหรอกมันจะพังอะไร
นี่มันเป็นน้ำแข็งเลยนะ
อ่าเนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยปกติ
อืม
อันนี้คือเอ่อแผ่นคอยเย็นปกติ
เออเออเออตรงเนี้ยมีร่องอยู่
มันจะมีน้ำแข็งติดแบบนี้
อ่า อ่าอันนี้ปกติ
พอน้ำแข็งเวลาละลายน้ำเมือกมันลงมาอยู่ตรงเนี้ย
เออ
อืม
แต่ถ้าตรงนี้ตันมันก็ไม่ออกน้ำก็เลยล้นตรงนี้มันทะลักมานี่
อืม อ่าล้นล้นถาดมันจะมีเป็น
อันนี้คือความ เย็นติดลบสิบเจ็ด
slope slope เลยนะอ่า
อืม
ใช้ได้นี่ ติดลบสิบเจ็ดนี่ก็เหลือกินแล้ว
ใช้ได้ทั้งหมด แต่ทีนี้ปัญหาก็คือต้องแก้ปัญหาน้ำรูน้ำตันเนี่ย
อ่าน้ำน้ำล้นล้นล้นท่อ
อยากทำไงอยากเห็นในรูนั่นนะ
มันก็ต้องยกนี่ออกถ้าจะเข็นนะ
อ๋อแต่ถ้าล้างอ่ะล้างเลยก็ได้อ่ะล้างทำยังไงอ่ะ
ได้ถ้าล้างเลยก็
ก็ฉีดไปดูดูข้างล่าง
ก็ยก ยกไอ อันเนี้ยมันยกออกได้แต่เราค่อยๆยกแต่กลัวตรงนี้มันหักนะอ่านี่อันนี้อันนี้อะไรวะ
อะไรคะท่อน้ำยา
เออท่อ cap tube
ท่อแคปโอ้โหท่อ แคปคิ้วทำไมมันใหญ่กว่าของไอ้นู่นนะ
cap tube อ่ามันมานี่มาคู่กันมันก็ฉีดน้ำยาเข้าท่อเนี่ยน้อยนี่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 น้ำยาก็วิ่ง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 แล้วก็ขึ้นนี่กลับนี่ท่อนี่ท่อกลับนะ
เอา
กลับไปคอมนะท่อเนี้ย
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะกระป๋องอะไรนะ
อ่า evaporator
อีเว็ก
อืมอืม
อีเว็กเหรอคะ
evap evap อ่าอ่า
อีเว็บ อีเว็บ
เออนั่นแหละให้เลือก
มันทำหน้าที่อะไรคะเนี่ย
อืม
ดูดความชื้นอะไรนะอะไรความชื้นนะกอง
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกมัน
อะไรละ
เดี๋ยวนะมันน้ำยามาขังอยู่เนี่ยแล้วมันก็จะมาไม่รู้มันทำไว้ทำไมถ้าผ่าท่อนี้มันก็กลับไปที่คอมที่ท่อดูดกลับอ่ะ อ่าแต่นี่ใช้เซ็นเซอร์ด้วยเนี่ย
อ๋อ
เออของเขา
อันนี้ท่อดูดกลับใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่อ่าท่ออัดน้ำยาอ่าท่อดูดกลับเนี่ยเนี่ย
ท่อดูดกลับท่อใหญ่
อ่าอ่าอ่า
ท่อเล็กนั่นท่อมาจากไอ้ strainer cap tube แล้วก็เข้าคอยเย็น
อ่า ใช่ท่อหัวฉีดอ่าหัวฉีดอ่านี่มันฉีดลงนี่ไง
นี่เข้าคอยเย็นเข้าคอยเย็นออกเสร็จปุ๊บเข้าท่อดูดกลับนี้เข้ากลับตรงนี้
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่ากลับไปคอม
แล้วตรงนี้มีสองท่อ
อ่าก็มันมาคู่กันเลย cap tube กับท่อดูดกลับเนี่ยเขาจะเอาคู่กันมามันอยู่ตรงนี้แหละ ที่ที่ข้างหลังมันเนี่ยน้อยท่อดูดกลับรู้ไหม ท่อท่านอันเนี้ย
ค่ะ
เนี่ย
นี่ท่อดูดกลับ
เนี่ย ใช่
อืมเนี่ยมัน มาจาก
cap tube เนี่ยเห็นไหม cap tube มันจะไปคู่กันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย cap tube เนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ย
ค่ะเนี่ยมันก็ไปเข้าไปนี่
อ่า อ่าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันก็เข้ามาด้วยกันเนี่ยมันมันมันไอ้มันเชื่อมติดกันเลยนะ
ค่ะมันคู่กันไปเลย
เนี่ยขึ้นอ่าคู่เนี่ยขึ้นไปนู่นเลย
อ๋อเขามัดคู่กันขึ้นไปเลยโอเค
ใช่ cap tube อ่ะ cap tube กัน
ค่ะอาจารย์
นั่นแหละเดี๋ยวถ้าจะยกเดี๋ยวนะจะยกได้ไหมอ่ะเดี๋ยว
ทำไมถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ยกกันทำยังไงอ่ะ
อ๋อแล้วตรงนี้มันมีหลอดไฟเหรอพี่
ใช่
ตรงนี้ใต้เนี่ย
ใช่หลอดฮิตไส้เป็นไส้อ่ะ
ตาดีนะ
กลมๆอ่ะหลอดฮีเตอร์มันอ่ะ
อ๋อเขาเรียกหลอดอะไรนะอาจารย์ฮีเตอร์
ฮีเตอร์นั่นแหละที่มันไส้เป็นไส้ความร้อนอ่ะ
อ่ามันเป็นไส้ความร้อนมันเป็นหยอดกลมๆนู่นตู้ฝั่งนู้นอ่ะ
ผม ก็ผมก็เอามาให้น้อยดูแล้วใช่ไหมของผมอ่ะ จะเป็นหลอดแก้วแก้วยาวๆอ้าวนั่นแหละอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ อยู่ข้างล่างนั้นเนี่ย
อืมที่ผมให้บอกน้อยวัดอ่ะถ้ามันขาดมันจะ
มันต้องข้ามจะต้องขึ้นสามร้อยขึ้น
ขึ้น สามร้อยขึ้นอ่ะสามร้อยเกือบสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบอ่ะ
อ่าเครื่องเครื่องนู้นขึ้นสี่ร้อยกว่า
อ่าเครื่องนี้ก็วัดดูก็ได้แต่ว่าไม่ขาดหรอก
มันมันใช้ทำอะไรพี่
ละลายน้ำแข็ง
เหมือนกับเวลานั้นก็จะสว่าง
แล้วฮีเตอร์
มันก็จะร้อน
ใช่ไหม มันจะร้อนมันก็ละลายเร็วแต่ว่าถ้าปกติความเย็นมันก็มันก็อยู่นั่นแหละ
ครับ มันใช้อ่า เวลาน้ำแข็งเกาะเยอะๆนะมันได้เวลา อ่าตัวนี้ใช้บอร์ดป่าวะ มันได้เวลาหยุดมันก็จะสั่งให้ไอ้ตัวคอมเนี่ยไม่ต้องอัดน้ำยาขึ้นมาสังเกตเนี่ยคอมมันจะหยุดเลยพอคอมหยุดปุ๊บมันก็ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะต่อ ต่อไฟเข้ามาให้ฮีเตอร์
มันก็จะเกิดความร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย
อ่าพออ่าใช่ ไฟสองร้อยยี่สิบผ่านไส้เนี่ยไส้แดงๆอ่ะเหมือนเตาไส้นั่นแหละ
เออ แต่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ก่อนจะมันทำงานมันก็ต้องให้เย็นก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นหลอดขาด
หึ ไม่เกี่ยวมันถ้ามันยังไม่นั่นมันก็ยังไม่สั่งงาน อ่าคือคือตัวเนี้ย
อืม
มันเหมือนหน้าหน้า contact มันมีอยู่เพราะ
อืม
ความร้อนความเย็นมันได้ ปุ๊บใช่ไหมสมมติว่าตัวเนี้ยมันจะมันจับอุณหภูมิได้อ่าลบสิบแปดอ่ะลบสิบแปด
อืม
พอลบสิบเก้าปุ๊บเนี่ยมันก็เกินแล้วตัวนี้ก็เริ่มต่อแล้ว
อืม
แต่ต่อปุ๊บมันก็จะจ่ายไฟเข้ามา
อืม
มันก็จะต่อไฟตรงเนี้ยมันต่อไฟไฟเข้ามานี่มันก็เข้ามา
อืม
อ๋อ
เส้นเส้นเส้น
เครื่องนี้เครื่องนี้ตัวจับอุณหภูมิอยู่
อืม
อ่า
นี่
ครับอ่านี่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  thermofuse อยู่นี่ ถ้า thermofuse ขาดถึงจะต่อยังไงไฟก็ไปไปฮีเตอร์ถ้า thermofuse ขาดนะที่เขาบอกว่าอ่าตู้เย็นมัน
อืม อืม
มันมันเย็นแต่ข้างบนข้างล่างไม่ค่อยเย็นเลยอ่าน้ำแข็งมันเกาะเต็มนี่เลย
อืม
เต็มแล้วก็